เทวฤทธิ์ มณีฉายเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์ มณีฉายนะครับก็จริงๆแล้วประเด็นงานผมจะพยายามที่จะพูดไม่ไม่ไม่ให้ซ้ำกับท่านพรชัยนะครับจริงๆแล้วก็ประเด็นคล้ายๆกันครับท่านประธาน ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในการพิจารณานะครับกฎหมายนะครับต้องพิจารณาทั้งร่างนะครับอย่าไปดูถ้าในในมาตราใดมาตราหนึ่งแล้วจะไปตัดปะผุเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยอันเนี้ยจะกลายเป็นว่ามันจะพอเอามาร้อยเรียงกันเป็นทั้งฉบับเนี่ยฮะมันจะขัดและแย้งกันเองผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าข้อความตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับที่อาจจะต้อง วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการติเพื่อก่อแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะในมาตราที่เก้านะครับผมจะอภิปรายไปทั้งทั้งตัวของ วรรคหนึ่งแล้วก็ตัวของอนุนะฮะถึงทั้งสี่ทั้งห้ามาตราไอ้ทั้งทั้งห้าอนุด้วยนะฮะ คือมาตราที่เก้าเนี่ยในส่วนของ ส่วนแรกเนี่ยที่ไปไปเพิ่มเติมคำว่าตามความจำเป็นต่อการดำรงชีพนะครับหรือกิจกรรมสาธารณะของชุมชนต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพอไว้ไปใส่กำกับตรงนี้นะฮะมันก็จะไปเป็นปัญหานะครับไปขัดกับตัวอนุเองนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟื้นฟูสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับ ที่ดินน้ำป่าทะเลตามอนุหนึ่งเนี่ยจะถือว่าขัดกับความ จำเป็นต่อการดำรงชีพหรือไม่เพราะมันเป็นการฟื้นฟูเพิ่มเติมนะครับหรือแม้กระทั่งไปข้างหน้าอีกเรื่องของการต่อยอดนะฮะตามอนุสองนะฮะต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมนะจะถือว่าเป็นการขัดต่อความจำเป็นต่อการดำรงชีพหรือไม่และใครจะเป็นผู้นิยามว่าอะไรคือความดำรงความจำเป็นของการดำรงชีพต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่าโดยทั้งฉบับเนี่ยฮะ คือหลายท่านอาจจะกังวลว่าเดี๋ยวจะให้อำนาจหรือให้สิทธิมากเกินไปผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในกฎหมายแทบทุกเงื่อนไขของการทั้งที่อำนาจหน้าที่ของกรรมเอ่อของสภาเอ่ยหรือทั้งบทนิยามเอ่ยหรือทั้งบทของพื้นที่คุ้มครองหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยกำกับไปโดย wording นะฮะข้อความสำคัญเลยก็คือไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนนะฮะไม่ละเมิดต่อเรื่องของ ความมั่นคงรวมไปถึงเรื่องของสุขภาวะอนามัยนะฮะผมคิดว่ามันมีกรอบของการกำกับไว้อยู่ก้อนหนึ่งชัดเจนของร่างมาตรานี้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เราก็จะพยายามยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปผมคิดว่าอันนี้มันจะมันจะดูแบบว่าถ้าถ้าถ้าอ่านทั้งเล่มนะถ้าเป็นหนังสือเนี่ยถ้าคุณอ่านทั้งเล่มนะคุณจะสะดุดหัวทิ่มเลยนะฮะผมผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาทีนี้มาดูในอนุมาอนุที่สี่ครับท่านประธานครับในส่วนของไปตัดเรื่องของหลักความยินยอมออกนะครับแล้วก็ไปให้เรื่องของไปใช้เรื่องของความสามารถในสิทธิการโต้แย้งทางกฎหมายนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคือ ผมคิดว่าหลายท่านเนี่ยฮะถ้าได้คลุกคลีสัมพันธ์กับชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยจะรู้เลยว่าว่าการที่จะให้สิทธินะฮะแล้วก็ไป เรียกว่าให้สิทธิทางกฎหมายเนี่ยมันดูเหมือนดีนะครับเป็นคำว่าคำดีนะให้สิทธิในการโต้แย้งทางกฎหมายแต่ต้องท่านประธานครับ มันเป็นต้นทุนนะฮะทั้งค่าเสียเวลาทั้งอะไรก็แล้วแต่มันเป็นต้นทุนของของผู้คนเหล่านั้นนะฮะที่จะต้องไปขึ้นส่งขึ้นศาลหรือว่าไปสู้คดีอะไรต่างๆเนี่ยฮะไปโต้แย้งต่างๆผมคิดว่าอันนี้เป็นปัญหาผมขออนุญาตยกวิทยานิพนธ์นะฮะของคุณเล่าฟังนะครับบัณฑิตเทิดสกุลนะฮะในปีหกสองครับท่านประธาน ในหัวข้อวิทยานิพนธ์เรื่องกระบวนการยุติธรรมทางอาญาในมุมมองของกลุ่มชาติพันธุ์ในคดีความผิดเกี่ยวกับป่าไม้ครับท่านประธาน โดยสรุปใจความนะครับว่าความคิดเห็นจากกรณีศึกษาเนี่ยฮะ จะเห็นได้ว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐและศาลนะฮะนับตั้งแต่การจับกุมชั้นสอบสวนแล้วก็การกลั่นกรองคดีรวมถึงชั้นศาลเนี่ยพบว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยนะฮะไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่มีโอกาสในการใช้สิทธิดันดาที่กฎหมายบัญญัติไว้อย่างถ้วนถ้วนครบถ้วนนะครับรวมถึงผู้ต้องหาหรือจำเลยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตระหนักถึงการเรียกร้องด้วย <laughs> นอกจากปัญหาเรื่องการเข้าถึงแล้วตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีสิทธิ์ด้วยนะฮะอันนี้คือปัญหาใหญ่นะฮะไม่ได้ตระหนักถึงการเรียกร้องเพื่อให้ได้มาสิทธิต่างๆในการต่อสู้คดีเนื่องจากขณะที่ถูกดำเนินคดีนั้นมีเงื่อนไขและข้อจำกัดอื่นๆหลายประการนะครับดังนั้นผมคิดว่าการใช้หลักความยินยอมเนี่ยตามที่เขาเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ร่างมาเนี่ยมันสอดรับสอดคล้องกันเป็นท่วงทำนองเดียวกันทั้งฉบับครับท่านประธานหรือถ้ากังวลกังวลว่าจะให้สิทธิ์มากเกินไปนะฮะผมก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการแจ้งล่วงหน้าเนี่ยมันต้องมีกรอบเวลาครับไม่ใช่เขียนลอยๆแบบนี้ครับอยู่ดีๆบอกว่ามาสองวันแล้วผมจะไล่คุณออกจากที่ดินเนี่ย ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าใครไม่ได้เจอกับตัวเองเนี่ยมันมันเจ็บช้ำมากนะครับกับการที่จะต้องต้องถูกไล่รื้อที่ดินนะฮะดังนั้นยังต้องให้กรอบเวลาเป็นอย่างน้อยถึงเป็นโอกาสที่เขาจะได้ไม่ว่าจะเป็นการออกจากที่เดิมหรือแม้กระทั่งสิทธิในทางกฎหมายซึ่งที่ผมบอกไว้ว่า มันโต้แย้งในทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นต้นทุนสำคัญนะฮะอย่าลืมนะครับว่าแม้กระทั่งในรัฐธรรมนูญเองนะฮะเวลาที่พิจารณาเรื่องเหล่านี้นะครับเราก็พิจารณาตามกรอบของว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ก็พูดอยู่แล้วว่าเป็นคนที่ร้อยอำนาจน้อยแม้ว่าเราจะมีชอบยกกรณีที่เป็นกรณีเฉพาะกรณี extreme กรณีพิเศษว่าบางคนเนี่ยรวยบางคนมันมีใช่ครับถูกต้องมันมีแต่เรากำลังพูดถึงคนทั่วไปที่เป็นคนกลุ่มนี้เขาเป็นคนที่มี โอกาสน้อยนะฮะน้อยกว่านะครับโดยทั่วไปนะครับนี่เป็นหลักการที่เราถึงพูดถึงเรื่องของการทำให้เกิดความเสมอภาคนะฮะต้องทำให้ข้อ ข้อตรงนี้มันเกิดความโอกาสที่มันเท่าเทียมกันด้วยดังนั้นผมจึงคิดว่าการ เปลี่ยนจากหลักความยินยอมไปเป็นหลักการให้สิทธิโต้แย้ง ทางกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าเป็นสร้างภาระและต้นทุนกับเดิมแล้วก็ขัดต่อเจตนารมณ์เดิมด้วยซ้ำไปครับท่านประธานครับ